ไทยเอ๋ย ไทยไทย ทำบุญกันไว้ อย่าได้ อนาทร มีน้อยเราทำกันน้อยไม่ด่างไม่พลอยชื่อลอยขจร
ไทยเอ้ยไทยไทยทำบุญกันไว้อย่าได้อาทรไทยเอ้ยไทยไทยทำบุญกันไว้อย่าได้อาทรมีน้อยทำน้อยมีน้อยทำน้อยไม่ด่างไม่พร้อยชื่อลอยขจรไทยเอ้ยไทยไทยทำบุญกันไว้อย่าได้อาทรไทยเอ้ยไทยไทยทำบุญเอาไว้ มีน้อยทำน้อยมีน้อยทำน้อยไม่ด่างไม่พร้อยลอยขจรการสร้างอารามวัดวานั้นมีมาบอกบ่ง
แม้ในสมัยพระพุทธองค์ท่านได้บ่งไว้เป็นตอน
นวลนางวิสาขามีจิตศรัทธาเลื่อมใส
ได้สร้างวัดวาไว้ให้สงฆ์อาศัยพักผ่อน
ได้พักผ่อนอาศัยภิกษุเที่ยวไปเที่ยวมา
โดยจาริกยาตราเจริญศาสนาสั่งสอน
ให้กับภิกษุสงฆ์ได้ดำรงจำพรรษา
เพราะอาศัยวัดวาที่ยกมาอุทาหรณ์
อานิสงส์นางวิสาขาที่สร้างวัดวาถวาย
เมื่อสิ้นลมตักใสสู่ศิวาลัยนคร
พวกพี่น้องชาวไทยที่มีใจปวารณา
ตามกำลังศรัทธาเงินตราปฏิสังขรณ์
หรือกำลังแรงร่างกายตามแจใจจะอุทิศ
หรือด้วยพลังดวงจิตนะอย่าได้คิดอนาทร
การช่วยสร้างดังกล่าวว่าด้วยใจเราศรัทธา
ก็เหมือนท่านสร้างศาสนาให้คงคู่ฟ้าถาวร
ไทยเอ้ยไทยไทยทำบุญเอาไว้อย่าได้อาทรไทยเอ้ยไทยไทยทำบุญเอาไว้อย่าได้อาทรมีน้อยทำน้อยมีน้อยทำน้อยไม่ด่างไม่พร้อยชื่อลอยขจร ไทยเอ้ยไทยไทยทำบุญเอาไว้อย่าได้อาทร ไทยเอ้ยไทยไทยทำบุญเอาไว้อย่าได้อาทรมีน้อยทำน้อยมีน้อยทำน้อยไม่ด่างไม่พร้อยชื่อลอย เอ้ยเรื่องการสร้างวัดวาเขาถือว่างานใหญ่
มหากุศลมากหลายสร้างไว้ในบวร
มีอานิสงส์5ประการตามตำนานเขามีมา
เป็นที่รักใคร่ของเทวดาและคนคบค้าสโมสร
มีคนคบค้าสมาคมตามนิยมไม่
ยรติทำให้เรามีเกียรติไม่เป็นเสนียดแค่คอน
เราจะไปไหนมาไหนเข้าได้ทุกสถานที
เพราะด้วยบุญราศีใจไม่มีสะทกสะท้อน
่ คนนับหน้าถือตาเพราะแรงกล้าอานิสงส์
ผลสะท้อนย้อนส่งถึงเผ่าพงร่วมอุทธร
มีจิตใจใสผ่องนี่เงินทองก็ไหลมา
เพราะเราสร้างศาสนาเป็นวัดวาอนุสรณ์
เมื่อสูญสิ้นชีวันจะสู่สวรรค์ชั้นฟ้า
หรือจะเกิดโลกหน้าในมหาพุทธันดร
ถ้าเกิดในโลกมนุษย์นะจะบริสุทธิ์ผ่องสี
อยู่ในตระกูลที่ดีข้าทาสมีสถาพร
ไทยเอ้ยไทยไทยทำบุญเอาไว้อย่าได้นาครไทยเอ้ยไทยไทยทำบุญเอาไว้อย่าได้นาครมีน้อยทำน้อยมีน้อยทำน้อยไม่ด่างไม่พร้อยชื่อลอยกระจร ไทยเอ้ยไทยไทยทำบุญเอาไว้อย่าได้นาคร ไทยเอ้ยไทยไทยทำบุญเอาไว้อย่าได้นาครมีน้อยทำน้อยมีน้อยทำน้อยไม่ด่างไม่พร้อยชื่อลอยกระจร
ทำบุญกันไว้ พี่น้องชาวไทยจะหายร้อนรน ทำบุญ และให้ทานสูญสิ้นชีวันสู่วิมานเบื้องบน
ทำบุญกันไว้พี่น้องชาวไทยจะหายร้อนรนทำบุญกันไว้พี่น้องชาวไทย ทำบุญให้ทานทำบุญให้ทานสิ้นชีวันวิมานเบื้องบน ทำบุญให้ทานพี่น้องชาวไทยหายร้อนรนทำบุญกันไว้พี่น้องชาวไทยจะหายร้อนรนทำบุญให้ทานทำบุญให้ทานสิ้นชีวันวิมานเบื้องบนมนุษย์สัตว์อุบัติขึ้นในภาคพื้นจักรวาล
ยอมวนเวียนไปตามกาลกรรมบันดาลติดตน
แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ได้กระทำกันมา
ถ้าใครทำชั่วช้ากรรมก็มาสนองผล
สนองผลกันชาตินี้น้องพี่พิจารณา
ไม่ต้องรอชาติหน้ามันนานเวลาเหลือล้น
ฝูงชนที่อุบัติใครจะทราบชัดวันตาย
เมื่อสิ้นลมหายใจจะอยู่ใต้หรืออยู่บน
ปัจจุบันที่ผ่านมาคงเห็นด้วยตาของพวกเรา
กรรมใหม่หรือกรรมเก่าจะตามเราทุกแห่งหน
เราทำดีเรียกกรรมดีทำบัดสีเรียกกรรมชั่ว
กรรมใดที่มองมัวอย่าเกลือกกลัวหนีให้พ้น
นับแต่นี้ที่ฟังฉันละทิ้งมันเสียให้สิ้น
เหมือนเรามีปีกบินละให้สิ้นคลายกังวล
มากังวลกันเรื่องบุญกุศลจะหนุนนำส่ง
เหมือนเราออกจากอุโมงค์หายใจโล่งไม่ร้อนรน
จ้าจ้า ทำบุญกันไว้พี่น้องชาวไทยจะหายร้อนรนทำบุญกันไว้พี่น้องชาวไทยจะหายร้อนรนทำบุญให้ทานทำบุญให้ทานชีวิตชีวันวิมานเมืองคนทำบุญกันไว้ชาวไทยจะหายร้อนรนทำบุญกันไว้พี่น้องชาวไทยจะหายร้อนรนทำบุญให้ทานทำบุญให้ทานสู่สิ้นชีวัน ขอบรรดาพี่น้องชาวแหลมทองทั้งหลาย
โปรดจงฟังตั้งใจแล้วจำใส่ในกมล
ท่านอย่านึกหันหุ่นว่าการทำบุญนั้นลำบาก
การทำบุญไม่ยากกินข้าวยังลำบากเหลือล้น
เราทำบุญใส่บาตรนี่อย่าให้ขาดสมณะ
ปิดทองไหว้พระด้วยสัมมาชีวะของตน
เราทอดกฐินไทยทานหรือมีการทอดผ้าป่า
เราก็อนุโมทนาไปตามประสายากจน
เรามีน้อยทำน้อยแบ่งไว้ใช้สอยส่วนตัว
อย่าให้กระเทือนครอบครัวจะพาตัวอกุศล
อย่าทำบุญเอาหน้าไม้ปรารถนาเอาบุญ
จะกลับกลายเป็นนุ่นปลิวไปวุ่นเวียนวน
เราเกิดในพุทธะอย่าเลยละเรื่องบุญ
เราทำไว้ไม่สูญกุศลจะหนุนพูนผล
เพราะผลที่ท่านทำจะน้อมนำสถาพร
ให้สุขโคสโมสรตามคำพรพระทศพล
ทำบุญกันไว้พี่น้องชาวไทยจะหายร้อนรนทำบุญกันไว้พี่น้องชาวไทยจะหายร้อนรนทำบุญให้ทานทำบุญให้ทานสู่สิ้นชีวันวิมานเมืองคน ทำบุญกันไว้ชาวไทยจะหายร้อนรนทำบุญกันไว้พี่น้องชาวไทยจะหายร้อนรนทำบุญให้ทานทำบุญให้ทานสู่สิ้นชีวันวิมานเมืองคน
ทำบุญให้ทานละไม้คล้ายกัน ไม่หันเวียนวน ให้ทานเป็นการไมตรีสุขเกษมเปรมปรีไม่มีร้อนรน ทำบุญให้ทานละไม้คล้ายกันไม่หันเวียนวนทำบุญให้ทานละไม้คล้ายกันไม่หันเวียนวนให้ทานเป็นการไมตรีให้ทานเป็นการไมตรีเกษมเปรมปรีไม่มีร้อนรน จึ๊บจึ๊บชาจึ๊บจึ๊บจึ๊บอเปพอทำบุญให้ทานละไม้คล้ายกัน เอาให้ทานเป็นการไมตรีให้ทานเป็นการไมตรีเกษมเปรมปรีไม่มีร้อนรน กึ่งพุทธกาลผ่านพ้นหัวใจคนชักหัน
เรื่องของการบุญทานไม่ค่อยมีการกังวล
การทำบุญให้ทานนั้นเป็นการสามัคคี
แสดงโอบอ้อมอารีมีไมตรีฝูงชน
ให้ทานคนอนาถาด้วยเสื้อผ้าเงินทอง
หรือเราให้ข้าวของด้วยใจผ่องกุศล
ทานที่เราได้ทำจะน้อมนำสนอง
ให้กับพวกพี่น้องทานคุ้มครองทุกแห่งหน
ในเรื่องการให้ทานไม่แบ่งชั้นวรรณะ
ไม่ว่าเพศคฤหะหรือสมณะบุคคล
เรามีจิตศรัทธาเกิดเวทนาตั้งมั่น
สละเงินทองเป็นทานแผ่ในการกุศล
การทำทานมีหลายชนิดถ้าเราอุทิศใฝ่ใจ
ไม่ว่าเวลาใดด้วยจิตใจเปี่ยมล้น
ทานที่ท่านสละจะเกิดพละผ่องใส
ศัตรูหมู่มารร้ายไม่กล่ำกลายมาผจญ
ชาชา ทำบุญให้ทานละไม้คล้ายกันไม่หันเพียงคน ทำบุญให้ทานละไม้คล้ายกันไม่หันเพียงคนให้ทานเป็นการไมตรีให้ทานเป็นการไมตรีเกษมเปรมปรีไม่มีร้อนรนเปกอ เจ้าเจ้าชาเจ้าเจ้าเจ้าอาจารย์ชา ทำบุญให้ทานละไม้คล้ายกัน
ไม่หันเบียดคน
ให้ทานเป็นการไมตรีให้ทาน
เป็นการไมตรี
เกษมเปรมปรีไม่มีร้อนรน
การทำทานนี้แน่มิได้แพ้เรื่องบุญ
10 ชาติก็ไม่สูญผลบุญคงทน
ทำทานนั้นยิ่งยงอานิสงส์ไม่ยิ่งหย่อน
ดูแต่พระเวสสันดรผลสะท้อนสูงล้น
ท่านสละเงินทองตลอดข้าวของทั้งหลาย
ลูกที่รักดังดวงใจสละให้ทรชน
แม้แต่ชีวิตร่างกายสละให้เป็นทาน
หมายยอดเยี่ยมโพธิญาณบรรลุอรหันทศพล
เราเป็นปุถุชนเพียงชั้นคนธรรมดา
จงทำแต่พอมัชฌิมาใจปรารถนาของตน
เรามีน้อยทำน้อยเราค่อยๆเผื่อแผ่
การทำทานนี้แน่จะเกิดแต่มรรคผล
มรรคผลที่ปรารถนาคล้ายสร้างการค้าดวงใจ
ผลของการค้าขายจะมีกำไรติดตน
ฉันใดก็ฉันนั้นการให้ทานอุทิศ
จะน้อมนำดวงจิตสู่สถิตเบื้องบน
ชาชา ทำบุญให้ทานละไม้คล้ายกันไม่หันเพียงคน ทำบุญให้ทานละไม้คล้ายกันไม่หันเพียงคน
ให้ทานเป็นการไมตรีให้ทานเป็นการไมตรีเกษมเปรมปรีไม่มีร้อนเปกอเจ้าเจ้าชาเจ้าเจ้าเจ้าชาชา ทำบุญให้ทานละไม้คล้ายกัน
ไม่หันเบียดคน
เอาให้ทานเป็นการไมตรีให้ทานเป็นการไมตรีเกษมเปรมปรีไม่
กุศลสนองศาสนาไม่มองมันทองบางสะพาน สุขใส วิไลสี มวลหมู่น้องพี่บารมีคุ้มกัน
กุศลสนองศาสนาไม่มอง
ทองสะพาน
กุศลสนองศาสนาไม่มอง
มันทองสะพานสุขใสวิไลสี สุขใสวิไลสีมวลหมู่น้องพี่บารมีคุ้มกัน
กุศลสนองศาสนาไม่มอง
มันทองสะพาน
กุศลสนองศาสนาไม่มอง
มันทองสะพานสุขใสวิไลสี สุขใสวิไลสีมวลหมู่น้องพี่บารมีคุ้มกัน
จะขอยกอุทาหรณ์เกี่ยวกับบวรศาสนา
ถึงการบัพพชาที่มีมาแต่โบราณ
การอุปสมบทเป็นนักพรตทรงศีล
เพื่อเปลื้องปลดหมดมลทินเขาถือศีลสมทาน
ศาสนาจะรุ่งเรืองเจริญเฟื่องยืนยง
เพราะเรามีองค์สงฆ์อยู่ดำรงยึดมั่น
เพราะพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้ดำรงศาสนา
ให้เจริญก้าวหน้าอยู่ชั่วฟ้านิรันดร์
การบวชลูกและหลานท่านกล่าวขานชื่อว่า
เป็นผู้จรรโลงศาสนาเจริญก้าวหน้าไพศาล
กุศลบุญหนุนสนองให้พี่น้องได้รับสุข
ปราศจากไข้ทุกข์มีความสุขสำราญ
สุขสำราญบานจิตเกิดนิมิตต่างๆ
อยู่ที่มืดกลับสว่างมองเห็นทางไปสวรรค์
ในชาตินี้ที่ได้เห็นตามประเด็นปรารถนา
ถ้าเราไปเกิดชาติหน้าจะร่วมศาสนาพระศรีอาน
กุศลสนองศาสนาไม่มอง
ทองสะพาน
กุศลสนองศาสนาไม่มอง
ทองสะพานสุขใสวิไลสี สุขใสวิไลสีมวลหมู่น้องพี่บารมีคุ้มกัน
กุศลสนองศาสนาไม่มอง
มันทองสะพาน
กุศลสนองศาสนาไม่มอง
มันทองสะพานสุขใสวิไลสี สุขใสวิไลสีมวลหมู่น้องพี่บารมีคุ้มกัน
อานิสงส์ของผู้บวชก็ยิ่งยวดโลกี
กตัญญูกตเวทีบุพการียึดมั่น
ได้สร้างบุญกุศลสนองพ้นมารดา
ทั้งชาตินี้ชาติหน้าโดยบัพชาอธิษฐาน
เมื่อบิดามารดาสิ้นชีวาปลดเปลื้อง
จะได้ยึดชายผ้าเหลืองขึ้นไปเบื้องบนสวรรค์
อันกรรมเก่ากรรมใหม่สร้างด้วยกายใจวาจา
เมื่อเราบัพชาอนุโมทนาอธิษฐาน
เจ้าเวรและนายกรรมได้น้อมนำโมทนา
อโหสิขอสมาหมดเวรเวลาต่อกัน
การที่เราบวชเป็นพระยอมสละโลกี
อานิสงส์มากมีสุดที่จะประมาณ
อันกุศลเหลือแสนเป็นการทดแทนน้ำนม
ที่มารดาประคบประงมได้อบรมอยู่ในครรภ์ อานิสงส์สุดพิสูจน์ยิ่งกว่ามหาสมุทรโลกา
เขียนจารึกบนแผ่นฟ้าในศาสนาอรหันต์
เอามหาสมุทรเป็นหมึก มาบันทึกเป็นประวัติ
เอาโลกาเป็นกระดาษเขียนประวัติต่างใบลาน
กุศลสนองศาสนาไม่มองมันทองมันทานกุศลสนองศาสนาไม่มองมันทองมันทาน
สุขใสวิไลศรี สุขใสวิไลศรีมวลหมู่น้องพี่บารมีคุ้มกัน กุศลสนองศาสนาไม่มองมาทองมาทานกุศลสนองศาสนาไม่มองมาทองมาทานสุขใสวิไลศรี สุขใสวิไลศรีมวลหมู่น้องพี่บารมีคุ้มกัน พวกเราชาวไทย ทำบุญกันไว้ ตั้งใจ เป็นทาน สร้างกุศล ผลบุญ จะได้คำจุนอบอุ่นสำราญ
ทำบุญกันไว้ตั้งใจเป็นทานพวกเราชาวไทย ตั้งใจเป็นทานสร้างกุศลผลบุญสร้างกุศล
จะได้คำจุนอบอุ่นสำราญพวกเราชาวไทย ตั้งใจเป็นทาน
พวกเราชาวไทยทำบุญกันไว้
ตั้งใจเป็นทานสร้างกุศลผลบุญสร้างกุศล จะได้คำจุนอบอุ่นสำราญ
การทอดกฐินอุทิศทานเป็นบุญมหันต์ยิ่งใหญ่
จะยกหัวข้อวินิจฉัยครั้งสมัยอดีตการ
มีบุรุษเข็นใจได้อาศัยกับเศรษฐี
ยากจนพ้นทวีนามนั้นมีตินบาล
มีจิตรำพึงคะนึงคิดถึงชีวิตที่ได้รับ
ชาติก่อนเคยทำบาปจึงมาขนาบเส้นขนาน
คิดจะสร้างทางกุศลเพื่อมรรคผลต่อไป
ด้วยศรัทธาเลื่อมใสมีหัวใจยึดมั่น
มาบรรจบครบการพอถึงวันออกพรรษา
ท่านเศรษฐีโฆษณาจะสร้างมหาไทยทาน
จึงชวนพี่น้องท้องถิ่นร่วมทอดกฐินครั้งนี้
ด้วยความสามัคคีกับน้องพี่ชาวบ้าน
นายตินบาลรู้ข่าวแสนจะเศร้าจนจิต
ไม่มีเงินสักนิดจะร่วมจิตสร้างทาน
จึงแก้พนุงที่ขาดไปตลาดบอกขาย
ประมาณ1 บาทเขาให้โดยตั้งใจอธิษฐาน
อานิสงส์อันนี้ ผลทวีเหลือขนา
ร้อนถึงเทวดาบนฟากฟ้ามาบันดาล
พวกเราชาวไทย
ทำบุญกันไว้ตั้งใจเป็นทาน พวกเราชาวไทย ตั้งใจเป็นทานสร้างกุศลผล ลบุญสร้างกุศลผลบุญจะได้
ทำจุนอบอุ่นสำราญ
พวกเราชาวไทยทำบุญกันไว้ตั้งใจเป็นทาน
พวกเราชาวไทย
กันไว้ตั้งใจเป็นทานสร้างกุศลผลบุญสร้างกุศล
ผลบุญ
จะได้
ทำจุนอบอุ่น
สำราญ
เทวดาบันดาลเข้าพระกันราชา
เรียกตินบาลไปหาด้วยเมตตาสงสาร
พระราชทานเสื้อผ้าและเงินตรามากมาย
ให้ที่อยู่อาศัยข้าทาสใช้ทุกประการ
ดำรงตำแหน่งเศรษฐีด้วยบารมีทอดกฐิน
แม้แต่นิดหน่อยทรัพย์สินร้อนถึงอินบันดาล
ครั้นเมื่อสิ้นอายุไขเกิดใหม่เป็นเทวา
เสวยทิพโภคามีนางฟ้าเป็นบริวาร
อันตัวอย่างมีมาในศาสนาพุทธองค์
พวกเราควรจะลงให้สูงส่งกาลนาน
ทำบุญเพียงนิดหน่อยยังได้ลอยชั้นฟ้า
ผลแห่งการศรัทธาในศาสนาโพธิญาณ
อานิสงส์แห่งกฐิน ไม่มีราคินใจตั้ง
จะประสบสมหวังด้วยพลังแห่งทาน
พวกเราชาวไทยทำบุญกันไป
ตั้งใจเป็นทาน
พวกเราชาวไทย
ตั้งใจเป็นทานสร้างกุศลผลบุญสร้างกุศลผลบุญจะได้ทำบุญขอบคุณสำราญ
พวกเราชาวไทย
ตั้งใจเป็นทานพวกเราชาวไทย ตั้งใจเป็นทานสร้างกุศลผลบุญสร้างกุศลผลบุญจะได้ทำบุญขอบคุณสำราญ
ชาติไทยใจดี แรงกล้าบารมี ของน้องพี่ชาวไทย สร้างทานการสามัคคี ไว้ในชาตินี้ไม่มีโพยภัย
จากไทยใจดีแรงกล้าบารมีน้องพี่ชาวไทย จากไทยใจดีแรงกล้าบารมีน้องพี่ชาวไทยสร้างทานสามัคคี สามัคคีไว้ในชาตินี้ไม่มีโพยภัย ชาติไทยใจดีแรงกล้าบารมีน้องพี่ชาวไทย ชาติไทยใจดีแรงกล้าบารมีน้องพี่ชาวไทยสร้างทานสามัคคี
สร้างทานสามัคคีไว้ในชาตินี้ไม่มีโพยภัย
การถวายผ้าป่านั้นมีมาบอกบ่ง
แต่ครั้งสมัยพุทธองค์เพื่อยังทรงปัจจัย
มีปัจจัยแด่ พระสงฆ์เพื่อดำรงศาสนา
ให้เจริญก้าวหน้าของศาสนาต่อไป
ปัจจัยสี่มีมาเครื่องอยู่ยาอาหาร
เครื่องครองของสังขารที่พักสำราญอาศัย
เพื่อให้สงฆ์ดำรงศีลอยู่ในถิ่นกันดาร
มีกล้วยอ้อยน้ำตาลจีวรข้าวสารไม่ขีดไฟ
ใส่ภาชนะที่ทางไปตั้งวางเอาไว้ในป่า
เมื่อภิกษุสงฆ์ผ่านมาก็ชักผ้าป่าเอาไป
มาสมัยเดี๋ยวนี้สงฆ์นั้นมีวัดวา
ไม่ต้องอาศัยในป่ามีวัดวามากมาย
เป็นประเพณีศาสนานี่ของชาวประชาสมัยโน้น
เพราะได้บุญกุศลมีมากล้นเหลือหลาย
มาจนสมัยปัจจุบัน ยังติดกันสืบมา
การทอดถวายผ้าป่าให้ศาสนาศิวิไล
ชาติไทยใจดีแรงกล้าบารมีน้องพี่ชาวไทย ชาติไทยใจดีแรงกล้าบารมีน้องพี่ชาวไทยสร้างงานสามัคคี สามัคคีไว้ในชาตินี้จะไม่มีโพยภัย ชาติไทยใจดีแรงกล้าบารมีน้องพี่ชาวไทย ชาติไทยใจดีแรงกล้าบารมีน้องพี่ชาวไทยสร้างงานสามัคคีสร้างงานสามัคคีไว้ในชาตินี้ไม่มีโพยภัยการทอดถวายผ้าป่าบุญนั้นหนาอานิสงส์
เป็นคำพรพุทธองค์ท่านตรัสบ่งบอกไว้
ผู้ใดถวายผ้าป่าความสุขหาบังเกิด
เพราะเป็นกุศลประเสริฐเป็นบ่อเกิดทานนามัย
จะเจริญรุ่งเรืองชื่อกระเดื่องลือชา
มีคนนับหน้าถือตาไม่ว่าชาวนาชาวไร่
ทั้งพ่อค้าพาณิชย์นักธุรกิจราชการ
การถวายผ้าไทยทานด้วยผลการปัจจัย
เมื่อสูญสิ้นชีวิตจะนำดวงจิตสู่สวรรค์
มีข้าทาสบริวารอยู่วิมานตรึงไตร
ถ้าจุติมนุษย์โลกจะมีโชคมหาศาล
มีแต่ความสำราญศัตรูไม่ผ่านกล้ำกลาย
กุศลจะสูงส่งเพราะอานิสงส์แรงกล้า
ขอพี่น้องชาวประชาจงยึดศาสนาเอาไว้
ช่วยกันจะลงศาสนา ให้ก้าวหน้ายืนยง
เคียงคู่อยู่ดำรงกับไตรรงธงไทย
ชาติไทยใจดีแรงกล้าบารมีน้องพี่ชาวไทย ชาติไทยใจดีแรงกล้าบารมีน้องพี่ชาวไทยสร้างงานสามัคคี สามัคคีไว้ในชาตินี้ยังไม่มีโพยภัย ชาติไทยใจดีแรงกล้าบารมีน้องพี่ชาวไทยชาติไทยใจดีแรงกล้าบารมีน้องพี่ชาวไทยสร้างงานสามัคคีสร้างงานสามัคคีไว้ในชาตินี้ยังไม่มีโพยภัย